อยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยได้เจอ เหมือนว่าเราฉันไกลห่าง บ้านที่มีก็ดูเหมือนห้องว่าง ก็เพราะเราห่างไกลกัน แต่ในวันที่โลกต้องเยียวยา อาจจะมีระยะหลายสัปดาห์ เราได้กลับมาเจอกันที่บ้าน เราได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน เราต่างคนต่างทำงานเพื่อบ้าน และเราจะกลับมาเจอกันสักวัน ที่กักตุนไว้คือความหวัง จะไม่กักกันร่วมแบ่งปัน เราจะถอดหน้ากากเข้าหากัน เราจะจับมือเดินไปด้วยกันได้เหมือนเดิม
วันนี้เสนอตอน แว้นอย่างไรปลอดภัยโควิด
รถติดหนักขนาดนี้ไปเรียนไม่ทันแน่เลย ลุงเชื่อ ลุงเชื่อ โอ้ยทางนี้ทางนี้
อ้าวป้อง จะไปไหนแต่เช้าล่ะ
วันนี้มีเรียนครับ ว่าจะให้ลุงแว้นไปส่งที่มอหน่อยครับ
อ้าว แล้วไม่เรียนออนไลน์แล้วเหรอ
ไปเรียนที่มหาลัยบ้างครับ อย่างวิชาที่ต้องเข้าแลบหรือพวกใช้เครื่องไม้เครื่องมือสื่อการสอน สลับกับเรียนทฤษฎีทางออนไลน์ครับผม
ได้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  ขึ้นมาเลย คิวลุงกำลังว่างพอดี เอาใส่หมวกกันน็อกด้วย จะได้ปลอดภัย ไร้ค่าปรับ
โหลุงเชื่อ นี่หมวกกันน็อกหรือว่าหมวกช่วยน็อกเนี่ย ทั้งเหม็นทั้งแฉะ ไม่รู้ว่าเปียกเหงื่อผู้โดยสารหรือว่าเปียกฝนกันแน่ ไม่ไหวอะลุง ไม่ใส่หรอกขืนใส่ไปนะ ป้องน็อกแน่ สลบคาที่
ไม่ใส่ไม่ได้ ลุงต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ขับขี่จักรยานยนต์ ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารต้องสวมหมวกกันน็อก
ไม่เอาลุงป้องไม่ใส่
งั้นโทรไปให้คุณปราบตัดสิน คุณปราบมีความยุติธรรม ต่อให้เป็นลูกเป็นหลานก็ไม่มีทางเข้าข้างแน่นอน เอาวิดีโอคอลไปเลย ลุงไม่ยอม
<coughs> ว่าไงป้อง มีอะไรลูก
ป้องนะไม่มี แต่ลุงเชื่อสิมี แกบังคับให้ป้องใส่หมวกช่วยน็อก เอ้ย หมวกกันน็อก แต่ป้องไม่โอเค ใส่ไม่ไหวพ่อเหม็นมาก
แต่เราก็ต้องทำตามกฎหมายนะคุณปราบ
ใจเย็นๆ ลุงเชื่อ ยึดกฎหมายก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
พ่อ แต่มันไม่ปลอดภัยเลย กับสถานการณ์โควิดบุกโลกตอนนี้ เปียกชื้นแบบนี้ไม่รู้มีสารคัดหลั่งอะไรติดอยู่บ้างเนี่ย
เพื่อความปลอดภัยและเป็นการเคารพกฎหมาย เราก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะลูก
เห็นไหมเห็นไหมเจ้าป้องพ่อปราบเนี่ยยุติธรรมที่สุด
แต่สิ่งที่ป้องทักท้วงก็สำคัญ ดังนั้นเนี่ยป้องจะสวมหมวกกันน็อกแบบนี้ก็ไม่ได้
ถูกต้องพ่อใส่เข้าไปได้ยังไงเนี่ย
อ้าวพ่อปราบโลเลตกลงจะเอายังไงกันแน่เนี่ย
คือมีวิธีที่ง่ายที่สุดที่เป็นจุดตรงกลางสำหรับป้องที่กังวลโควิด กับลุงเชื่อที่กังวลเรื่องกฎหมายการจราจร นั่นก็คือก่อนใส่หมวกกันน็อกเราก็ใช้หมวกพลาสติกคลุมผมซะก่อน หรือถ้าไม่มี ง่ายๆที่สุดก็ใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวไว้ก่อนใส่หมวกนั่นแหละ และเพื่อรักษาระยะห่างระหว่างกัน ผู้โดยสารก็ควรจะเตรียมเงินให้พอดี หรือจะใช้ internet banking ก็ได้ โดยก่อนใช้บริการก็สอบถามกันก่อนว่ามีบริการจ่ายเงินทางออนไลน์หรือเปล่า อันเนี้ยใช้เป็นหลักให้พี่เชื่อ ให้บริการกับลูกค้าทุกราย และทั้งวินด้วย
ถ้าอย่างนั้นต่อไปเนี้ยวินของลุงเชื่อจะมีถุงพลาสติกไว้ให้บริการลูกค้าใส่คลุมหัวด้วย
สุดยอดวินมอเตอร์ไซค์ตัวอย่างเลย โอ้โหอ้อออนอกจากนี้นะ พี่เชื่อก็ต้องทำความสะอาดรถ ทั้งเช็ดเบาะราวจับหมวกกันน็อก ด้วยแอลกอฮอล์ที่ได้มาตรฐานด้วยนะครับ
แน่นอน
ส่วนเจ้าป้องเมื่อใช้บริการรถรับจ้าง ไม่ว่าจะรถอะไร พอลงจากรถก็ต้องล้างมือ และระหว่างนั่งรถก็ต้องลดการสัมผัสใบหน้าและราวจับ และที่สำคัญควรงดการพูดคุยระหว่างขับขี่ เพื่อป้องกันน้ำลายกระเด็นใส่กัน และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสำคัญ นั่นก็คือ ขับช้าลงสักนิด เพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนท้องถนน
ไปป้องขึ้นรถเอาถุงนี้คลุมหัวไว้ดีนะที่มีถุงของแม่แจ๋วติดรถไว้เวลาไปส่งขนมให้ลูกค้า
ลุงเชื่อจะไปไหนมหาลัยผมไปทางโน้น
ยังยังยังไปมหาลัยไม่ได้คุณปราบสั่งการไว้ตั้งหลายข้อลุงต้องทำให้ครบก่อนจึงจะไปส่งป้องอย่างปลอดภัยทั้งจากอุบัติเหตุและจากโควิด
เราจะไปไหนครับนี่มันทางกลับบ้านแล้วลุง
ไปล้างรถไปเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดรถแล้วก็ไปซื้อหมวกคลุมผมลุงจะจัดการทุกอย่างให้ป้องเพื่อให้ป้องปลอดภัยที่สุดถึงลุงจะเป็นแค่คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่ลุงก็พร้อมให้ความร่วมมือด้านความปลอดภัยแก่ลูกค้าอย่างเต็มความสามารถ
ดีงามมากครับแต่มันใช่เวลาไหมผมต้องรีบไปเรียน
ยังยังยังไปไม่ได้รถยังไม่พร้อมซิ่งไปทำความสะอาดก่อนไปโลด
อยู่รอดอย่างไรให้มีความสุขในยุคโควิด สิบเก้า โปรดติดตามละครชุด ครอบครัวรู้คิดพิชิตโควิด สิบเก้า ได้ในตอนหน้านะครับ